วันนี้สำหรับใครที่ตามหารถ พี พี วี ราคา Eco Car อยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะต้องบอกว่าตัวท็อปครับที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้นี่คือเจ้า Pajero สองจุดห้า จี ที เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfect Car Channel ครับวันนี้พบกับปักอุ่นหมีใจดีคนเดิมครับผู้ดำเนินรายการนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Perfect Certified Used Car บางนาราซานแปดสิบเจ็ด ติดรถไฟฟ้าแบริ่งนะครับวันนี้สำหรับใครที่ตามหารถ พี พี วี ราคา Eco Car อยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะครับเพราะต้องบอกว่าตัวท็อปครับที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้นี่คือเจ้า Pajero สองจุดห้า จี ที เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมคันนี้ป้ายแดงขายอยู่ล้านสี่คุณผู้ชมล้านสี่นะครับวันนี้บอกเลยเอาไปเลยห้าแสนนะครับเอาไปเลยห้าแสนใครตัดสดมาใครอยากตัดสดไม่มีแวตครับใครสนใจมาดูรถศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด พันตรงนี้ครับขึ้นไลน์ขอรูปขอโรกันได้ครับนี่คือรถบ้านอีกแล้วรถบ้านแท้ๆอีกคันหนึ่งครับคันนี้น้องวินซื้อเข้ามาเองจากหน้าร้านนะลูกค้ามา turn รถของเรานะครับผมปาเจโร่สปอร์ตสีขาวปีหนึ่งหนึ่งขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนี่คือสีขาวเดิมๆขาวสวยๆคุณผู้ชมที่ฉีดล้างไฟหน้ามีมาให้นะครับผมไฟตัดหมอกมีมาให้รถสเปคอย่างนี้แน่นอนครับเป็นรถที่ adventure รถใช้ลุยจริงๆครับมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับแต่พวกนี้บอกเลยครับขัดออกเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับวันที่คุณผู้ชมออกรถเนี่ย น้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนขัดสีขัดอะไรขัดให้ใหม่หมดรถรถของคุณผู้ชมที่จะรับเนี่ยมันจะอยู่ในเรียกว่าสภาพ perfect จริงๆครับเหมือนในตอนรีวิวรับรถนะคุณลองไปกดดูตอนรีวิวรับรถได้เลยนะครับรถจะสวยเหมือนอย่างนั้นเลยนะ แล้วก็อันนี้ทำแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว มาอันนี้คุณผู้ชมยางใหม่ๆเลยนะครับ สัปดาห์ศูนย์หนึ่ง ปีสองศูนย์สองหนึ่งยางปีปัจจุบันใหม่ๆเลยครับยางสเปคสองหกห้า ห้าสิบยาง อาร์ ยี่สิบนะครับขอบล้ออยู่ที่ยี่สิบก็ยางเป็นยางปีใหม่ปียี่สิบเอ็ดสัปดาห์ที่หนึ่งนะ นี่ครับยางสวยๆใช้งานได้อีกนานๆเลยคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่เหลือกันครับรถนี่คุณผู้ชมดูรถรถต้อง body สวยๆอย่างนี้คุณผู้ชมไม่ได้อวยนะลองมาดูกันได้ลาซานแปดสิบเจ็ดย้ำกันอีกทีหนึ่งเดินเข้ามาก็บอกมาหาป้าคุณหมีได้เลยที่มันชอบรีวิวบ่อยๆนะครับเพราะเมื่อคุณพี่เดินเข้ามาเนี่ยเขาก็จะถามแล้วว่านัดใครไว้หรือเปล่าคุณพี่ก็แจ้งชื่อปักได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูซอกประตูก่อนแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งไปดูภายในเยอะภายในเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในอีกทีหนึ่ง ก็อันนี้จะพยายามให้ดูในส่วนของที่ อ่ะน็อตแก้มด้านหน้าตรงนี้นะแก้มด้านแก้มด้านหน้าบริเวณตัวพวกน็อตประตูต่างๆพวกนี้ครับ ว่ามันอยู่สถานะเดิม ตัวมันน็อตมันครบไม่ได้เหลี่ยมมันยังจับอยู่ครับไม่มีการเอาผ้ามาลองมาแกะไขออกเลย โอเคไปไปไปผ่านไปด้วยความไวเลยครับ ไม่ได้รถสภาพไม่ดีนะแต่อยากให้มาดูจริงๆอันนี้ก็ด้านในอีกจุดหนึ่งครับ เน้นมาดูมาไวไปไวครับคุณผู้ชมรถคันนี้ป้ายแดงขายอยู่ล้านสี่ผมขายห้าแสนนะครับ ยังบอกโปรไม่หมดนะ ใครจองพันลดให้หมื่น ใครจองพันลดให้หมื่นครับ เอาไปเลยวาง สามพัน ลด สามหมื่น เหลือ สี่เจ็ดเจ็ด ฟรีจัดโอนฟรีประกันเอาไปเลยคุณพี่ครับมามาเอาไปได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้ยังอยู่ยังไม่ติดจองยังไม่ติดจัดนะครับดูบริเวณด้านท้ายหน่อยนิดนึงคุณผู้ชมคันนี้ไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้สปอยเลอร์ด้านท้ายมี ที่ปัดหลังมีมาให้เซ็นเซอร์สองจุดมีมาให้ครับแน่นอนครับออปชั่นพวกนี้เราไม่ดูกันเยอะครับ มันเป็นหลายๆคนดูอยู่แล้วพี่หาข้อมูลก่อนซื้อรถอยู่แล้วแต่อันนี้ในข้อมูลไม่มีบอกวิกิพีเดียไม่มีบอกนะครับ อ่ะเพราะว่ามันเป็นเรียกว่าลักษณะเฉพาะของรถแต่ละคันครับหัวน็อตต่างๆครับ หัวน็อตฝาฝาเรียกว่าหัวน็อตประตูด้านท้ายหัวน็อตโช้คอัพด้านท้ายเคยโดนแกะหรือเปล่านะครับไม่เคยนะครับยังคมๆอยู่น็อตไฟท้ายก็ยังสวยๆอยู่นะครับดูบนไปแล้วชนบนไม่ชนบนล่างชนหรือเปล่านะมีรอยหรือเปล่าก็ดูหัวน็อตต่างๆพวกนี้ได้เลยครับ สวยงามเจ็ดที่นั่งเอาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวนะครับขับสบายมากเลยราคาถูกกว่า Eco Car อีกครับคุณผู้ชมแต่คุณได้ถึง Pajero ราคาป้ายแดงขายล้านสี่คุณซื้อรถที่ Perfect คุณประหยัดไปเกือบหนึ่งล้านแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น dimension ทางด้านขวาครับ dimension ความสวยงามคุณผู้ชมตัวรถต่างๆยางใหม่ๆใช้อีกนานๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับคุณผู้ชม แหลกหลังคามีกันสาดมีชายบันไดข้างมี รถคันนี้เพียบพร้อมครับ ผิวพรรณสวยงามนะด้านขวาไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยมีด้านหน้าที่ลงเครื่องปั่นให้นิดนึงลงเครื่องปั่นให้ก็หายแล้วขัดสีก็หายแล้วนะ คันรถคันนี้เพียบพร้อมจริงๆคุณผู้ชมสีเสือโอเคหมดเลย อ่ะดูด้านในกันหน่อยครับด้านในก็ต้องบอกว่าค่อนข้างคลีนมากๆครับคุณผู้ชมดูแลรักษารถดีจริงๆนะกับเจ้าของเก่า ก็ถือว่าเป็นโบนัสของเจ้าของคันใหม่นี่ไปละกันนะสำหรับคนที่จะมาจับจองคันนี้นะ ก็ให้ดูแผงประตูหน่อยนิดนึง ไม่มีรอยลิควิดไม่มีรอยเมจิกไม่มีรอยเด็กเอามาเล่นอะไรมาซนเลยนะก็ยังสวยๆอยู่อันนี้ไม่แตกไม่หักนะครับ อันนี้ภายในนะคุณพี่นะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูภายหน่อยนิดในหน่อยนิดนึงก็พวงมาลัยสวยๆครับหนังใหม่ๆครับเกียร์ paddle shift มี กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าไฟหน้าออโต้โอเคทุกอย่างเลยนะย้ำอีกทีหนึ่งนะปีสิบเจ็ดนะใครตัดสดเอาไปเลยห้าศูนย์เจ็ดไม่ แวต ใครไฟแนนซ์จอง สามพัน ลด สามหมื่น นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด พันโทรมาได้ตลอดครับเดี๋ยวฟรีจัดโอนฟรีให้เลยใครอยากดูของแถมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปของแถมบอกเลยว่าอื้อแน่นอนครับคุณผู้ชมมา มีหน้าจงหน้าจออะไรพวกนี้มีให้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เป็น Sequential Shift ปรับเป็น Manual Mode ได้ แอร์เป็นแอร์มือหมุน เป็นแอร์แอร์ออโต้แอร์ออโต้มือหมุน ตัววิทยุด้านล่างมีมาให้ อันนี้ระบบเกียร์ขับ four นะ เกียร์ four มีให้ขับเคลื่อนสี่ล้อ เบาะโอเคมาก ไม่ล้ม ไม่แตกลายงา ไม่มีด้ายปริ ไม่มีแตก แผงประตูด้านข้างสวย clean สวยมาก แล้วก็บริเวณด้านบนไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะ กับรถราคา ห้าแสนนี่ผมคิดว่าโอเคมันคุ้มค่ามากเลยล่ะ แล้วก็ดูด้านท้ายหน่อยนิดนึง ด้านท้ายมีด้านจอตรงท้ายตรงนี้ให้ด้วยนะ อ่ะ มีจอให้นะครับผม แล้วก็ดูบริเวณที่นั่งแถวสองกับที่นั่งแถวสามครับ ก็สภาพผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สภาพก็ยังโอเคอยู่ สำหรับใครหารถครอบครัวราคาประหยัดผ่อนประมาณ แปดเก้าพัน ผมแนะนำคันนี้มากๆเลยนะครับ ก็ออกได้ทุกอาชีพครับ วินมอไซค์ยันแม่บ้านรปภทุกอย่างนะครับ ออกได้ง่ายหมดทุกอาชีพ ไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงครับ รู้เรื่องภายใน สี่สิบ นาทีแน่นอนครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าหน้าห้องเครื่องกันต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน โอเคครับ อันนี้อยู่ด้านหน้าห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์แบบ Common Rail ครับ ดี ไอ ดี ครับ รับประกันเหมือนเดิม โครงสร้างหลักไม่มีโดนหนัก ตัดต่อจมน้ำกอใหม่ไม่มี โครงสร้างหลักสวยๆ ฝากระโปรงมีถอดไปบ้าง เคปทำสีตามปกติเวลาหินดีดเลยพวกนี้นะ ก็ต้องบอกว่ารถใช้งานจริงๆครับ รถใช้งานเกือบจะสิบปีแล้ว จะให้ไม่มีเฉี่ยวชนอะไรเลย ก็ มันฟังดูก็เกินจริงเกินไปเนาะ <laughs> อย่างรถของผมเองใช้งานไม่ถึงปีดีก็มีเฉี่ยวชนแล้วตอนออกจากป้ายแดงมาเนี่ย ก็ห้องเครื่องสวยๆครับผมรับประกันเครื่องเกียร์กล่องมีมาให้นะครับผมเครื่องเดินเดินนิ่ง เดินเงียบไม่มีสะดุดนะครับ ใครอยากดูรถพาช่างมาดูได้ มาขึ้นหอยดูที่เราได้ มาลองทดลองขับได้ ไม่ห่วงไม่ว่ากันนะครับ ก็ขออนุญาตสรุปราคาอีกทีนึงนะครับ กับรถบอดี้สวยๆ รถบ้านคันนี้นะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับผมใครตัดสดเอาราคานี้ไปเลย ใครอยากซื้อไฟแนนซ์จองพันลดหมื่นจอง สามพันลด สามหมื่น ครับเรทดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ ฟรีจัดโอนให้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ขัดเคลือบสีให้ เปลี่ยนถ่ายไส้กรองให้ บริการฉุกเฉินทั่วประเทศมีนะครับ มี อันนี้ค่อนข้างสำคัญมาก และที่สำคัญรถทุกคันเรารับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์กล่องสมองกลเรารับประกันให้นะครับ ฟรีค่าแรง ฟรีค่าอะไหล่ครับ ขับแบบสบายใจเลยพี่ ไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรเลย ว่าฉันจะจากว่าฉันจะตาดีได้ ฉันจะตาร้ายเสียไม่ต้องครับ ทุกอย่างชัดเจนใบสคบจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วเรามีให้ ลายลักษณ์อักษรทุกอย่างเรามีให้ ลายเซ็นผู้ซื้อผู้ขาย manager เรามีให้นะครับผม ใครสนใจรถดีๆอย่างนี้ โชว์รูมที่ให้ความเชื่อมั่นขายความจริงกับคุณผู้ชมได้ โชว์รูมที่สร้างความหนักเรียกว่า พยายามทำทุกอย่างเพื่อสร้างความเชื่อมั่นความเชื่อใจให้จริงๆนะครับ ก็ด้านล่างครับ ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปดพัน ลองโทรมาคุยก่อนได้ไม่ซื้อไม่ชอบไม่ว่ากันไม่มีอะไรล่มสลายทั้งนั้นครับลองดูลองขับลองเช็คเครดิตได้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับแต่เดี๋ยวก่อนใครยังไม่กดปุ่ม Subscribe จัดให้หน่อยครับคุณผู้ชมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ